ปิงอีก
สวัสดีฟิงอีกคลิปหนึ่งนะก็คือเป็นคลิปที่จะลงไปชั้นใต้ดินของเรือ
อย่าลืมเอ้ยอย่า
ต้องลงยังไงนะ
อย่าเพิ่งแอบดูอีกนะ
ต้องลงยังไงนะ
เอ้ยแอบไม่ดูอ่ะเพราะว่าในพูดซ้ำเพราะว่าน้องวีไม่ค่อยเก่ง
ต้องถอยหลังลงใช่ไหม
เพราะว่าแบตของพ่อจะหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ ต้องถอยหลังลงแล้วค่อยๆลงนะช้าๆ ไม่ต้องรีบ
อุ้ยมีคนลงมาแล้ว
โอ้โหตรงนี้ก็มีชั้นอีกชั้นหนึ่งนะฟิง
นี่ นี่คือห้องอะไรไม่รู้มามาดู
อ่านี่ห้องอะไร
นี่ตรงนี้เป็นทางออกด้วยเฮ้ยตรงนี้เป็นห้องอาหาร
นี่คือห้อง ห้องเอาไว้เดิน
มี
นี่คือห้องน้ำ
อ่าห้องน้ำ
พ่อเขาไม่ให้ลงแล้วอ่ะ
ใช่เขากั้นไปแล้ว
ปิงก็ทีนะมันลงได้แค่ชั้นเดียวอ่ะ
ใช่มันลงไม่แค่ถึงแค่ชั้นนี้
แล้วข้างนี้ไปไหนได้
ทางนี้ก็ทางไป ในประตูนี้มีอะไร
ไปทางนี้ดีกว่า
ไม่ฉี่หรอ
เฮ้ย อ่าทางนี้ก็ไม่
ทางนี้ก็มีทางขึ้น
อ๋อ ก็ไปขึ้นทางเดิมใช่ไหม
อ่าฮะ
อ่ากลับไป
ตรงนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของ
โอเค
นี่คือห้องผีอุ้ย
เฮ้ย อ่ะ
อันนี้คือ
อ่ะเดินออกทางนี้ออกทางซ้ายนี้
ชั้น อันนี้คือชั้นที่สามารถลงมาได้สุดแล้ว จริงๆมันมีชั้นลงอีกหลายชั้น แต่ว่าอันนี้คือห้องครัว แต่ว่ามันลงได้สุดแล้วอันนี้
อืมห้องครัว
นี่มีทางไปต่อด้วยเป็นให้ทายว่านี่คือเอาไว้ทำอะไรนี่
เออเอาไว้ทำอะไร
กันน้ำเผื่อน้ำท่วม
กันกันลื่น
ไม่เอาไว้กันลื่น
อ่าไป
นี่นี่คือลูกศรจะได้รู้ว่าตอนนี้เราไปถูกทางนะ
รถนี่ไม่ขึ้นแล้วนี่โจรแล้วเออไปทางนู้น
นี่คือห้องกินข้าวอีกทีเออ
ห้องครัว
ใช่ห้องครัว
นี่คือตอร์ปิโดอีกอันหนึ่ง
ใช่ตอนนี้
และนั่นก็คือเครื่องบินเล็กอีกอันหนึ่ง
เอ้ยอันนี้ก็ที่เก็บถังปืนอีกอันหนึ่งนี่มีเก้าอี้นั่งด้วย
อันนี้คือโต๊ะยามอ่าไปเสร็จยัง
สบาย
เสร็จแล้ว
อ่าบายบายปิงเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะไปเลี้ยงลิงกับไปเลี้ยง
บ๊ายบา ย
เดี๋ยวเราจะไปเลี้ยงลิงกับไปเลี้ยงปลาตีนนะ
อ่าไปเลย
บ๊ายบายเดี๋ยว
พาลงเรือเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปปลาตีนให้ดูนะ
โอเค
โอ๊ยแดดออก
ปลาตีนตัวเป็นๆเลยนะ
โอเค
เดี๋ยวพ่ออันนั่งออกเลย
อ่ะไปเลยลงไปสิเดี๋ยวท่านถ่ายจบแล้ว
โอ้
ค่อยๆลงนะค่อยๆลงลื่น
แต่เขาไม่การลื่นให้
แล้ว จกมันจะลื่นใช่ไหม
ใช่